ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีค่ะ พบกับ ทันโลก EXPRESS ค่ะ วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายนนะคะ จอยชื่นจิตเช่นเคยค่ะ รัสเซียได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้ยูเครนแล้วนะคะ สืบเนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ยูเครนเปิดปฏิบัติการ Spider Web นะคะ มีการส่งโดรนเข้าไปทำลายที่ฐานทัพทางทหารหลาย ๆ แห่งของรัสเซียทำลายเครื่องบินรบมากกว่า 41 ลำ ล่าสุดนี้นะคะ รัสเซียก็เปิดฉากยิงขีปนาวุธแล้วก็ส่งโดรนโจมตีทั่วทั้งยูเครน รายงานผู้เสียชีวิตตอนนี้มีการปรับเพิ่มนะคะ เป็นอย่างน้อย 5 คนได้รับบาดเจ็บอีก 80 คนค่ะ ไปดูสถานการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นล่าสุดนี้นะคะ นี่คือปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของรัสเซียด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธร่อนถล่มกรุงเคียฟและอีกหลายเมืองทั่วทั้งยูเครนค่ะ ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 คน ซึ่งรวมไปถึงเจ้าหน้าที่หน่วยบริการฉุกเฉินของรัฐนะคะ แล้วก็ยอดคนเจ็บตอนนี้พุ่งขึ้นไป 80 คน กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนค่ะ ด้วยการใช้โดรนแล้วก็ขีปนาวุธพิสัยไกลความแม่นยำสูง โจมตีทั้งจากทางอากาศทะเลแล้วก็ภาคพื้นดิน เพื่อตอบโต้การก่อการร้ายโดยระบอบเคียฟ และเป้าหมายคือพื้นที่ทางทหาร ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเตือนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะคะว่าจะตอบโต้การโจมตีด้วยโดรนระยะไกลครั้งใหญ่ที่สุด ของยูเครน ถล่มเครื่องบินรบของกองทัพมอสโกมากกว่า 40 ลำในฐานทัพอากาศ 4 แห่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ค่ะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเปิดเผยว่า ทางฝั่งยูเครนใช้โดรน 117 ลำในปฏิบัติการใยแมงมุมหรือว่า Spider Web โดยหน่วยความมั่นคงของยูเครนหรือว่า SBU ซึ่งสามารถทำลายเครื่องบินที่ใช้ยิงขีปนาวุธร่อนเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซียได้ถึง 34% นะคะ แต่ว่าหลังเผชิญการโจมตีของรัสเซียครั้งล่าสุด ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้โพสต์ข้อความบน X ค่ะ ว่ารัสเซียใช้โดรนมากกว่า 400 ลำ แล้วก็ยิงขีปนาวุธเข้ามามากกว่า 40 ลูกโจมตียูเครน และจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บอาจจะเพิ่มขึ้นอีก ก็มีการเรียกร้องให้สหรัฐยุโรปแล้วก็ประชาคมโลกเร่งกดดันรัสเซียเพื่อให้ยุติสงครามนะคะ ผู้นำยูเครนยังกล่าวเป็นนัยถึงทรัมป์ด้วยว่ากำลังเพิกเฉยต่อการกดดันรัสเซีย โดยบอกว่าถ้าใครไม่ใช้แรงกดดันและปล่อยให้สงครามยืดเยื้อจนฆ่าชีวิตผู้คนมากขึ้น นั่นคือการสมรู้ร่วมคิดและต้องรับผิดชอบ และย้ำว่าต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดค่ะ ฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์เองนะคะบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยว กับร่างกฎหมายคว่ำ
Well, I know the bill. I studied the bill.
บาตรรัสเซีย
We're going to see.
หลังจากที่ ช่วงสัปดาห์ก่อนทรัมป์ณตอนนั้นนะ
I think
คะดูเหมือนว่า
Russia will not be making a deal or
จะมีการขีดเส้นตาย 2 สัปดาห์ให้กับปูติน
stopping the aggression. 5 and 6 even,
โดย ขู่ว่าจะเปลี่ยนวิธี การตอบโต้
saying 5 and 6, and now it's more,
ของสหรัฐถ้าเห็นว่าปูตินยังถ่วงเวลา
1,000
ในความพยายามขับ
a week, soldiers killed and people being killed, not just soldiers, people being killed, but largely soldiers.
เคลื่อนให้เกิด สันติภาพในยูเครน ซึ่งความ เคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังการเจรจาสันติภาพโดยตรงระหว่างรัสเซียยูเครนรอบ 2 ในนครอิสตันบูลของตุรกีเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งจบลงแบบไม่มีความคืบหน้าโดยยูเครนกล่าวหารัสเซียว่าปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขซึ่งนี่คือข้อเรียกร้องหลักของเคียฟและพันธมิตรตะวันตกรวมไปถึงสหรัฐด้วย ส่วนฝั่งรัสเซียค่ะเขาเสนอหยุดยิงเป็นเวลา 2-3 วันในบางพื้นที่ของแนวหน้าสมรภูมิรบแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติมคือสุดท้ายวันนั้นวงเจรจาตกลงกันได้ที่การแลกเปลี่ยนเชลยสงครามเพิ่มเติมค่ะ เรื่องของดราม่าระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งซึ่งเคยเข้ามาทำงานอยู่เคียงข้างทรัมป์นะคะเกือบจะ130 วันในหน่วยงานประสิทธิภาพหรือว่าโดช ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยหลังจากที่มัสก์ออกไปปุ๊บก็มีการปะทะคารมกันตอบโต้โดยเฉพาะในโลกโซเชียลอย่างดุเดือดล่าสุดนี้ทำเนียบขาวออกมาบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้แม้แต่จะคิดถึงอีลอน มัสก์นะคะหลังจากที่มีการตอบโต้กันอย่างดุเดือดอย่างที่บอกไปปมก็มาจากเรื่องของร่างกฎหมายลดภาษีจนทำให้หลายฝ่ายกำลังมองว่าความขัดแย้งของทั้งคู่เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบไปถึงธุรกิจของอีลอน มัสก์หลายบริษัทด้วยรวมไปถึง SpaceX นะคะแล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงโครงการอวกาศของสหรัฐหลายโครงการค่ะ นี่คือการเปิดเผยออกมาจากเจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาวสหรัฐนะคะที่บอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่มีความสนใจที่จะพูดคุยกับอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกสะท้อนว่าความขัดแย้งระหว่างผู้นำสหรัฐกับอดีตพันธมิตรคนสำคัญที่ปะทุขึ้นมาจากประเด็นร่างกฎหมายลดภาษีฉบับใหญ่อาจยังไม่มีวี่แววที่จะคลี่คลายลงในเร็ววันค่ะ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวรายหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อบอกว่าไม่มีการนัดหมายให้ทรัมป์โทรศัพท์พูดคุยกับมัสก์ในวันดังกล่าวทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่คนเคยบอกว่าทั้งคู่จะพูดคุยกันพร้อมกับเสริมนะคะว่าทรัมป์อาจจะโละรถยนต์เทสลาโมเดล S สีแดงที่ซื้อเอาไว้ในเดือนมีนาคมถึงแม้ว่าณวันนั้นนะคะจะเคยนำรถยนต์ไฟฟ้ามาจอดโชว์ที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบขาวก็ตามคือตอนนั้นน่ะถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้คือมีปัญหาเรื่องของเทสลาและทรัมป์ก็บอกว่านี่คือรถที่ดีมากๆแล้วก็เอาคันนี้มาโชว์นะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายแห่งในสหรัฐย้ำว่ากำลังให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นโดยในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN ทรัมป์บอกว่าไม่ได้คิดถึงอีลอนเลยเขามีปัญหาผู้ชายน่าสงสารคนนี้มีปัญหา ส่วนมัสก์รอบนี้ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้ทรัมป์ตรงๆนะคะแต่ก็ยังคงวิจารณ์ร่างกฎหมายภาษีและงบประมาณขนาดใหญ่ของริพับลิกันอย่างต่อเนื่องบนแพลตฟอร์ม X ค่ะแต่ว่าคนใกล้ชิดของมัสก์บอกว่าความโกรธของมัสก์ตอนนี้เริ่มลดลงและคาดว่าอาจจะต้องการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับทรัมป์ในอนาคตนะคะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่ยังส่งผลทำให้สัญญาของรัฐบาลสหรัฐที่ทำไว้กับ SpaceX มูลค่าราว 22,000 ล้านดอลลาร์หรือว่า 700,000 ล้านบาทตกอยู่ในความเสี่ยงและโครงการอวกาศหลายโครงการของสหรัฐก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับผลกระทบด้วยค่ะหลังจากที่ทรัมป์กับมัสก์เริ่มปะทะคารมกันอย่างรุนแรงในโลกโซเชียลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยรอยร้าวระหว่างทรัมป์และมัสก์เริ่มต้นจากการที่มัสก์วิจารณ์กฎหมายปฏิรูปภาษีและการใช้จ่ายของรัฐบาลทรัมป์ว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจทำให้ทรัมป์โจมตีกลับด้วยการขู่ว่าจะยกเลิกสัญญารัฐบาลที่ทำกับบริษัทของมัสก์ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบขั้นรุนแรงต่อธุรกิจของเขานะคะและอาจจะส่งผลกระทบถึงโครงการสถานีอวกาศนานาชาติด้วย พอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บมัสก์ก็ตอบโต้อย่างจริงจังว่าเขาจะเริ่มปลดประจำการยานอวกาศ Dragon ของ SpaceX ที่ NASA ใช้อยู่ซึ่งนี่คือยานที่มีความสำคัญต่อ NASA อย่างมากค่ะเพราะว่าเป็นยานอวกาศลำเดียวของประเทศที่สามารถรับส่งนักบินอวกาศไปกลับจากสถานีอวกาศนานาชาติได้แต่ว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาก็กลับคำพูดนะคะทีนี้หลายฝ่ายยังเป็นกังวลกันค่ะว่าถ้าทรัมป์ให้ความสำคัญกับการตอบโต้ทางการเมืองและยกเลิกสัญญา SpaceX มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่ทำกับ NASA และกระทรวงกลาโหมก็อาจจะขัดขวางความก้าวหน้าทางอวกาศของสหรัฐได้ค่ะ สลับไปดูสงครามการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนกันหน่อยนะคะวันก่อนทรัมป์ยกหูพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่านี่คือการพูดคุยที่ดีและต่อเนื่องหลังจากนั้นนะคะก็คือจะมีการพบกันค่ะระหว่างคณะผู้แทนของรัฐบาลสหรัฐแล้วก็จีนเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของการแก้ปัญหาข้อพิพาททางการค้าที่กรุงลอนดอนของสหราชอาณาจักรในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ค่ะ ที่ปรึกษาระดับสูง 3 คนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะเตรียมพบหารือ
Energy and other. A lot of the people need remedial
กับคณะเจ้าหน้าที่
math.
ระดับสูงจากรัฐบาล
Did you see that?
จีนในกรุงลอนดอนของสห
Where these students
ราชอาณาจักรก็จะเจอกันวันจันทร์ที่
can't add two and two.
9 มิถุนายนนี้เพื่อเจรจาแก้ปัญหาข้อพิพาททางการค้าระหว่าง2ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ก่อให้เกิดความผันผวนในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกทรัมป์โพสต์ข้อความใน Truth Social แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ของเขานะคะบอกว่ารัฐบาลจะส่งสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ฮาวเวิร์ด ลุตนิก
Brent,
รัฐมนตรีพาณิชย์
<clears throat>
แล้วก็เจมิสัน กรีเออร์ ผู้แทนการค้าไปเป็นตัวแทนในการเจรจากับคณะผู้แทนจีน พร้อมกับเสริมว่าการประชุมน่าจะเป็นไปด้วยดีค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าฝ่ายของจีนจะส่งใครเข้าเป็นตัวแทนร่วมหารือ ขณะที่สถานทูตจีนในกรุงวอชิงตันดีซีและทำเนียบขาวก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมค่ะ การกำหนดการเจรจาทางการค้าระหว่างสองมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกมีขึ้นเพียง1วันหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์หารือทางโทรศัพท์กับสีจิ้นผิงผู้นำของจีน ซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างสองผู้นำที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักท่ามกลางความตึงเครียดทางการค้าและประเด็นข้อพิพาทเรื่องแร่ธาตุหายากโดยประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีเห็นพ้องที่จะให้มีการเดินทางเยือนระหว่างกันในอนาคตด้วย และสั่งการให้เจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายเข้าเจรจากันในระหว่างนี้ค่ะ โดยทั้งจีนกับสหรัฐนะคะ ต่างเผชิญแรงกดดันในการคลี่คลายความตึงเครียดหลังจากเศรษฐกิจโลกเผชิญความท้าทายจากการที่จีนยังคงครองความได้เปรียบในการควบคุมการส่งออกแร่ธาตุหายาก ซึ่งจีนเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่แล้วก็เป็นความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับความพยายามของทรัมป์ในการเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากประเทศคู่ค้าหลักของสหรัฐค่ะ ไปดูกันที่ชิลีนะคะ มีรายงานเหตุแผ่นดินไหวความรุนแรง 6.4 ซึ่งรุนแรงทีเดียวนะคะ และนี่เกิดขึ้นในขณะที่มีการถ่ายสัมภาษณ์สดออกอากาศทางรายการสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของชิลี ปรากฏว่ามีภาพของห้องส่งที่สั่นไหวอย่างรุนแรงนะคะ จนกระทั่งต้องมีการหยุดออกอากาศทันที แล้วทุกคนก็ต้องหนีออกมาจากอาคารอย่างเร่งด่วนนะคะ นี่ภาพภายนอกค่อนข้างโกลาหลพอสมควร พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่บันทึกวินาทีระทึกค่ะ นี่จังหวะนี้นะคะ เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ 6.4 ในเมืองโคเปียโอ อยู่ทางตอนเหนือของชิลี เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทอดสดการสัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุ มาเดโร CL เมื่อวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งคลิปวิดีโอจากห้องส่งแสดงให้เห็นว่าขณะเกิดเหตุคาโรลีนาโตฮา ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีชิลีกำลังให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว2คนนะคะ เกี่ยวกับนโยบายการหาเสียง และจู่ๆสตูดิโอก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากแผ่นดินไหวทำให้ผู้ดำเนินรายการแล้วก็โตฮาหยุดการพูดคุยนะคะ คือต้องลุกจากที่นั่งแล้วก็ รีบออกจากห้องส่งทันที ศูนย์วิจัยธรณีวิทยาแห่งเยอรมนีหรือว่า GFZ ระบุว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ในทะเลค่ะ นอกชายฝั่งทางตอนเหนือของชิลีนะคะ โดยมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 104 กิโลเมตร ซึ่งทางการชิลีรายงานว่าไม่พบความเสียหายรุนแรง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดสึนามิซัดถล่มตามแนวชายฝั่งของประเทศด้วยค่ะ เห็นภาพนี้แล้วนึกถึงเหตุแผ่นดินไหวนะคะที่เรารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนถึงในกรุงเทพเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ เราจะพักตรงนี้ครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้านะคะมาดูกฎระเบียบของจีนที่เปลี่ยนไปนะคะสำหรับ คุณพ่อที่ทางการจีนเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้จะให้ลาแต่งงานได้เป็นเวลาถึง 25 วัน แล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยสามารถที่จะลาคลอดได้ด้วยนะคะ 150 วันจะได้ช่วยคุณแม่เลี้ยงดูลูก คือทั้งหมดนี้ก็เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรนะคะเพื่อให้ประชากรเนี่ยมีลูกกันมากขึ้นพักครู่เดียวค่ะ
PPTV เปิดบ้านต้อนรับขนข่าวมาถกเรื่องใหญ่ ขุดเบื้องลึกคุยเรื่องลับมาเล่าให้ชัดฟังให้เคลียร์ ตั้งแต่ดีลการเมืองหลังม่านไปจนถึงเกมอำนาจที่มองไม่เห็น พร้อมเรื่องใหญ่ใกล้ตัวที่คุณต้องฟัง คุยง่าย ฟังง่าย เข้าใจง่ายๆ กับผมเอกพรและเฟิร์นสุชาดา พร้อมด้วยคนข่าวรับเชิญทุกวันในเรื่องใหญ่ Live Talk ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งทาง PPTV HD ช่อง 36 ทุกแพลตฟอร์ม
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว สมมุติผมหยิบตังมาทันข่าวที่สำคัญกับเรา ชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง PPTV HD ช่อง 36 ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
มินิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียรก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
เต็งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนักอันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
ที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:15 น.ในคุยข้ามช็อต
เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลกเราพร้อมย่อโลกทั้งใบส่งตรงทุกหน้าจอโดยจอยชื่นจิตในทันโลก EXPRESS ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าและเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรง
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว สมมติผมหยิบตังมาทันข่าวที่สำคัญกับเรา ชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าว ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36
จากนี้ต่อไปเนี่ยจะออกมาเป็น
ได้ทางกสม เข้มข้นทุกการเมืองร้อน ขยายให้ลึกทุกแง่มุม
อะไรกำลังจะเกิดขึ้น
ทันทุกประเด็นข่าวใหญ่ พบกับอาร์มพงศธรและออมพิญญดา ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเข้มข่าวเย็น
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นาที
สวัสดีค่ะ ทริปจอร์เจียรอบ 2 มาแล้วนะคะ วันนี้กระแตมาชวนคุณผู้ชมไป Exclusive Trip จอร์เจียบาทูมีด้วยกันค่ะ สัมผัสความสวยงามของดินแดน 2 ทวีป ที่สุดของเมืองมรดกแห่งอดีต และมนต์เสน่ห์แห่งปัจจุบัน พาไปชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติระดับโลก ที่ถ้ำโพรมีเทียส ล่องเรือทะเลดำเข้าสู่อ่าวบาทูมี แล้วไปเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของอนุสรณ์สถานรัสเซียจอร์เจียค่ะ แล้วไปชมความงดงามของมหาวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งทบิลิซี และไฮไลท์สุดพิเศษพาทุกท่านเข้าพักที่โรงแรม Rooms Hotel Kazbegi จากนั้นดินเนอร์สุดหรูที่ภัตตาคารฟินิคิล่าชมวิวเมืองสวยๆแบบพาโนรามา จอร์เจียบาทูมี รอบ 2 8 วัน 5 คืน 88,900 บาท ออกเดินทาง 25 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคมนี้ โทร 064-298-6996 หรือ 091-826-6596 หรือสแกน QR Code หน้าจอได้เลยค่ะ แล้วไปสัมผัสกับความสวยงามของจอร์เจียด้วยกันนะคะ
เข้มข่าวค่ำเข้มทุกข่าวไขทุกคำถามที่สังคมต้องการคำตอบ
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิล ลดจิ้ม ลดโซเดียม ลดโรค ขอแนะนำเพี้ยนจือหวังขนาด 6 แคปซูล หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ที่มณฑลเสฉวนของประเทศจีนนะคะเขาเตรียมขยายระยะเวลาการหยุดงานให้กับพนักงานค่ะอย่างการแต่งงานนะคะให้สามารถหยุดได้ถึง 25 วัน แล้วก็วันลาคลอดเนี่ยก็เพิ่มเป็นลาได้สูงสุดถึง 150 วัน แล้วก็เพิ่มวันลาพักสำหรับคุณพ่อด้วยนะคะจะได้ช่วยเลี้ยงดูลูก ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นมาตรการนะคะเพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรท่ามกลางปัญหาเด็กเกิดใหม่ที่ลดน้อยลงนั่นเองนะคะ คณะกรรมการด้านสุขอนามัยของมณฑลเสฉวนค่ะซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนกำลังเสนอให้ขยายวันลาแต่งงานได้สูงสุดถึง 25 วัน จากเดิมคืออยู่ที่ 5 วันนะคะหรือเพิ่มขึ้น 100% และเพิ่มวันลาคลอดเป็น 150 วันจาก 60 วัน เพื่อหวังสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อการมีบุตรและกระตุ้นให้จำนวนประชากรของประเทศเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันค่ะมีแผนขยายวันลาพักหลังคลอดของพ่อให้หยุดงานในการดูแลแม่และก็เด็กจาก 20 วันเป็น 30 วัน โดยให้เหตุผลว่าเพื่อส่งเสริมให้ผู้ชายมีบทบาทในการดูแลภรรยาหลังคลอดและสนับสนุนแนวคิดการร่วมกันเลี้ยงดูบุตรความเคลื่อนไหวนี้ก็เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลจีนประสบกับปัญหาในการกระตุ้นอัตราเกิดของประชากรในประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกหลังจากที่จำนวนประชากรลดลงติดต่อกันเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ โดย ในปี 2024 เนี่ยตัวเลขก็ยังออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าสถานการณ์นี้จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ สำหรับมณฑลเสฉวนค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีแนวคิดก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ก่อนหน้านี้นะคะได้อนุญาตให้ผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งงานเข้ารับการรักษาภาวะมีบุตรยากหรือว่า IVF ได้ โดยในปี 2023 ยังได้ประกาศว่าบุคคลที่ยังไม่แต่งงานสามารถรับสิทธิประโยชน์ได้เช่นเดียวกับคู่สมรส อัตราการเกิดในจีนก็ลดลงต่อเนื่องมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นผลจากนโยบายลูกคนเดียวที่เขาบังคับใช้ตั้งแต่ปี 1980 มาจนถึงปี 2015 รวมไปถึงการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายทั้งการเลี้ยงดูลูก การศึกษา รวมถึงความไม่แน่นอนของงานและเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ในจีนจำนวนมาก ไม่ต้องการแต่งงานหรือว่ามีครอบครัว ส่งผลให้ปี 2024 ทางการจีนได้ออกมาตรการหลายอย่างเพื่อส่งเสริมการมีบุตร เพื่อรับมือกับจำนวนผู้สูงอายุที่คาดว่าจะมีมากถึง 300 ล้านคนภายในทศวรรษหน้า หรือว่าเท่ากับประชากรของสหรัฐทั้งประเทศนะคะ โดยคู่แต่งงานกว่า 2,600,000 คู่ ได้ยื่นเรื่องขอหย่าในปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 1.1% จาก ประมาณ 2,590,000 คู่ในปี 2023 ค่ะ พูดถึงเรื่องของการบริจาคน้ำนมแม่นะคะ ตอนนี้กำลังกลายมาเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยชีวิตเด็กทารกแรกเกิดก่อนกำหนดในยูกันดาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผ่านความร่วมมือของทางชุมชน ธนาคารน้ำนมรวมไปถึงแพทย์นะคะ ก่อให้เกิดความหวังใหม่ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเงียบในระบบสาธารณสุขของยูกันดา ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
Is this one?
นี่คือเมอร์ซี่บาไลบับเว พยาบาลประจำโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในชานกรุงกัมปาลาของอูกันดา กำลังอุ้มทารกที่รับมาเลี้ยงเมื่อ 5 เดือนก่อน หลังเด็กคลอดก่อนกำหนดและหนักเพียง 1 กิโลกรัม แถมแม่ของหนูน้อยก็เสียชีวิตขณะคลอด ทำให้โอกาสรอดชีวิตแทบไม่มี แต่มีวิธีการหนึ่งที่มอบโอกาสที่ 2 ให้เด็กคนนี้ นั่นก็คือการบริจาคน้ำนมแม่ จากโครงการชุมชนน้ำนมแม่แอตตา องค์กรไม่แสวงผลกำไร ที่ทำงานเพื่อให้น้ำนมแม่ที่ได้รับบริจาคเข้าถึงทารกที่ต้องการ องค์กรนี้ใช้ตู้แช่แข็งขนาด 60 ลิตร เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมน้ำนม ก่อนจะส่งน้ำนมที่ผ่านการพาสเจอร์ไรส์ไปยังโรงพยาบาลและบ้านต่างๆ อย่างระมัดระวัง โดยผู้บริจาคทุกคนต้องผ่านการคัดกรองโรคอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็น HIV ไวรัสตับอักเสบ และซิฟิลิส และน้ำนมทุกหยดต้องผ่านกระบวนการทำให้ปลอดภัยเสียก่อนการคลอดก่อนกำหนดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบทั่วโลก รวมถึงยูกันดา โดยข้อมูลจากยูนิเซฟระบุว่า อัตราการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดของยูกันดาอยู่ที่ 19 ต่อการเกิดมีชีพ 1,000 ราย และสำหรับทารกจำนวนมาก การไม่ได้รับน้ำนมแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นมารดาเจ็บป่วย ไม่อยู่บ้าน หรือไม่สามารถให้นมได้ อาจหมายถึงความตาย เพื่อแก้ปัญหานี้ระบบสาธารณสุขของยูกันดาจึงหันไปพึ่งธนาคารน้ำนมแม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองหลวง ดำเนินงานโดยดร.วิกตอเรีย นาคิบูกะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด ธนาคารแห่งนี้รวบรวมน้ำนมแม่ได้มากกว่า 500 ลิตร จากผู้บริจาคกว่า 500 คน และช่วยให้เด็กทารกอย่างน้อย 300 คน รอดชีวิต ดร.นาคิบูกะอธิบายว่าน้ำนมได้รับบริจาคคือยาสำหรับทารกคลอดก่อนกำหนดไม่ใช่แค่สารอาหาร และมองว่าน้ำนมเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดที่สามารถป้องกันได้ อย่างไรก็ตามแนวคิดการแบ่งปันน้ำนมแม่เป็นเรื่องอ่อนไหวทางวัฒนธรรม ความเชื่อดั้งเดิม เช่นความกังวลว่าเด็กจะได้รับอิทธิพลทางจิตวิญญาณ หรือพันธุกรรมจากน้ำนมของหญิงอื่น ยังสร้างความลังเลในบางพื้นที่ของยูกันดา แต่ดร.นาคิบูกะระบุว่าผู้คนยอมรับการถ่ายเลือดแล้วทำไมจะรับน้ำนมที่กินเข้าไปแล้วร่างกายก็ขับออกบ้างไม่ได้
It's like blood. If you have an accident and you need blood, will they transfuse you with your own blood? You get blood from another person. So if someone can get blood, which goes into your brain, which goes in everywhere, and people have accepted blood, what of breast milk, which you take and you pass out? So the main thing is proper education of the communities, and then some of these cultural barriers can be overcome.
ผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยมาเคเรเรและยูนิเซฟในปี 2023 สนับสนุนแนวทางนี้ โดยการศึกษาแสดงให้เห็นว่าแม้ตอนแรกจะมีแม่ในชนบทเพียง 25% ที่ยอมรับน้ำนมบริจาค แต่เมื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่น อธิบายขั้นตอน มาตรการความปลอดภัย และเหตุผลเบื้องหลัง อัตราการยอมรับเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 70% ส่วนในเขตเมืองอย่างกัมปาลา ทัศนคติเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว โดยเฉพาะในหมู่แม่รุ่นใหม่ และบุคลากรทางการแพทย์ ขณะที่ในตอนนี้รัฐบาลยูกันดากำลังดำเนินการขยายโครงการ โดยมีแผนจะเปิดธนาคารน้ำนมแม่ระดับภูมิภาคทางตะวันตกและตอนเหนือของประเทศ เพื่อกระจายการเข้าถึงและรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นในทุกพื้นที่
ช่วง In Pictures วันนี้นะคะ มาดูอุตสาหกรรมประมงแล้วก็ประมงพื้นบ้านในประเทศชิลีกันนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เขามีการกำหนดโควต้าในการจับปลาใหม่นะคะสำหรับ 2 ภาคส่วน เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือสร้างความสมดุลทางธรรมชาติไปพร้อมๆกันค่ะ คนงานกำลังแปรรูปปลาเฮกนะคะ ซึ่งอยู่ในโรงงานของบริษัทประมง Pacific Blue ในเมืองอัลคาอัวโนประเทศชิลีส่วนที่เมืองบาบาไรโซชาวประมงพื้นบ้านก็ไปทำความสะอาดปลาเฮกที่จับมาได้ที่ท่าเรือคาเลตาปอตาเลสค่ะ สำหรับปลาเฮกนะคะนี่คือปลาน้ำลึกในวงเดียวกับปลาคอสเนื้อจะนุ่มก้างน้อยแล้วก็ไขมันต่ำก็เลยเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพโดยปลาชนิดนี้เป็นแหล่งรายได้ของชาวประมงพื้นบ้านประมาณ 400 คนในชิลี ซึ่งมีชายฝั่งยาวมากกว่า 6,000 กิโลเมตร และเป็นหนึ่งใน 10 ประเทศที่มีอุตสาหกรรมประมงใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ โดยข้อมูลจากสถาบันพัฒนาการประมงหรือว่า IFOP ระบุว่าประชากรปลาเฮกลดลงถึง 70% ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาดังนั้นเมื่อวันพุธนะคะทางคณะกรรมาธิการร่วมของชิลีก็เลยบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับร่างกฎหมายว่าด้วยโควต้าการจับปลาเฮก โดยเห็นชอบให้จัดสรรโควต้าจับปลาเฮก 55% ให้กับภาคอุตสาหกรรมและ 45% ให้กับการประมงรายย่อยซึ่งโควต้านี้เขาจะใช้เมื่อมีการจับปลาเฮกทั้งหมดต่อปีไม่เกิน 35,020 ตัน ถ้าจำนวนปลาเฮกทั้งหมดเกิน 35,020 ตัน ส่วนที่เกินมาก็จะต้องจัดสรรให้กับประมงรายย่อยทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้วุฒิสมาชิกฟิเดล เอสปิโนซาประธานคณะกรรมาธิการร่วมบอกว่าโควต้าดังกล่าวถือว่าเป็นโควต้าที่ทั้งคุ้มครองผลประโยชน์แล้วก็สร้างสมดุลในเวลาเดียวกันค่ะ และลารายการวันนี้นะคะไปด้วยภาพของรูปปั้นพระเยซูคริสต์ค่ะที่อยู่ในริโอเดจาเนโรของบราซิลนะคะเป็นแลนด์มาร์คของที่นั่นมีการประดับตกแต่งด้วยไฟสีเขียวเพื่อเฉลิมฉลองวันสิ่งแวดล้อมนะคะฉลองกันวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีนะคะทั้งหมดนี้คือทันโลก EXPRESS ค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ